โปรดทราบ
ลองทำไฮไลท์ดูจะได้ไหม
ขบวน 309 139 กรุงเทพบางบอนเริ่มสถานีเที่ยวของเรา18:55 น.ไปเที่ยวบนในทางสถานีปลายเที่ยวของค่ะ
ตอนนี้ประกาศแค่ว่า ขบวนที่85เอ้ยขบวนที่136จอดอยู่ในชานชาลาที่8แต่ไม่บอกว่าจะออกจากสถานีกรุงเทพ
โปรดทราบขบวนรถไฟ139กรุงเทพบางบอนเริ่มสถานีเที่ยวของ18:55 น.
แต่ CNR อีสานมันคาจอดแล้วค่ะ
ไปเที่ยวบนทางสถานีเที่ยว
โอ้ยสวยมากค่ะทุกคนนี่ใหญ่มาก อ้าวออกได้ออกจนได้ เดี๋ยวมาดูขบวนนี้ด้วยกันค่ะ139ออกไปแล้ว บอกว่าจอดอยู่ในชานชาลาที่8แต่ไม่บอกว่าเหลือเวลา1นาที2นาทีจะออกแต่ออก ยาวไปเลย แล้วก็คงมีพนักงานเลิกงานบ้าง ยาวอยู่ค่ะขบวนนี้ ต่อริ้วกันอย่างยาวเลย นะคะ เราฟังอ๋อ ได้ค่ะน้องอ้ำทุกคนคะเดี๋ยวมา รอฟัง ไอ GEA ด้วยกัน เดี๋ยวมารอฟังวี GEA ด้วยกันน้องอ้ำบอกว่าเสียงเพราะ กรุงเทพอุบลเวลา 18:55 น.ค่ะ อุ้ยคิดถึงสมัยเข้ามาในกรุงเทพใหม่ๆอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ทรหดอดทนจริงๆนั่งรถไฟ12ชั่วโมงนี่แบบไม่ธรรมดาเลยนะคะสมัยก่อน นะคะอีสานมันคาอยู่ตรงนี้ แต่มองไม่เห็นแล้วตอนนี้ว่า ระวังรถไฟค่ะขอบคุณมากค่ะ รถยืนอยู่ตรงกลางๆเนี่ยค่ะ ตรงระหว่างแพลตฟอร์มตรงนี้มันก็กว้างอยู่
ทราบผู้สารที่มีตั๋วโดยสารออกจากกลางพิเศษที่13ตรงรถไฟทางสถานีเชียงใหม่เมื่อประมาณ
รถระวังค่ะ
19:35 น.ท่านโดยสารที่จะโดยสารและจะนำสัมภาระออกมาเดินตามตู้ในชานชาลาที่ 6 อีกสักครู่ขบวนรถจะถอยล้อเทียบในชานชาลาขอบคุณค่ะ
อ๋อ แล้วก็
Attention please, passenger
ขบวนพิเศษ
station is 9:30 ออกจากสถานีเชียงใหม่
ที่ 13 ไปเชียงใหม่เดี๋ยวจะเข้ามาจอดในชานชาลาที่
at 6:25 p.m.
6 ค่ะ
Would you please walk to the platform number 6 Items
จะเทียบกันกับ
to the platform number 6.
ชานชาลาที่ 5โอ้ช่วงนี้รถไฟยังเข้ายังออกที่สถานีหัวลำโพงเป็นปกตินะคะ
Thank you.
แต่หลังจากวันที่ 19 ขบวนพิเศษพวกนี้ค่ะทุกคน อีสานมันคา อีสานพัฒนาอีสาน วัฒนา เนี่ยค่ะ ระยะไกลๆเนี่ยค่ะ ขบวนพิเศษต่างๆ เนี่ย 115 คือจะขึ้นไปวิ่งในสถานีกลางบางซื่อแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงก็มารอฟังวีดของ GEA ด้วยกันอ๋อ อเมริกัน อเมริกันแมน เครื่องใหญ่ดุดันมาก เบอร์สวยด้วย น้องอ้ำตอนนี้เหลืออยู่กี่คันน่ะ เช็ดทำความสะอาด โอ้เป็นคันหดอ๋อ4560เป็นคันสุดท้ายที่สั่งมา นี่4555โอ้โห